สวัสดีครับ วันนี้ทำไมพุทธจะมาวิเคราะห์เรื่องที่คุณโอ๊ตไปเล่าในรายการชื่อเรื่อง เก้า บาท ใครยังไม่ได้ติดตามหาฟังได้จาก The Ghost เลยครับ วันนี้เราจะมาดูว่ามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้าง สรุปเรื่องสั้นๆ เป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่ง ซึ่งคุณแม่ตั้งท้องขึ้นมา ระหว่างนั้นมักฝันถึงหญิงชราคนหนึ่ง มาบอกในฝันว่าจะเอาลูกมาฝากให้เลี้ยง แล้วฝันซ้ำๆแบบเดิมหลายคืนติดต่อกัน เมื่อเด็กคลอดออกมาไม่นานความวุ่นวายก็เกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งแม่เด็กได้ประจันหน้ากับหญิงชราหัวงอกผมฟู ที่มุดออกมาจากมุมมืดของห้องนอน เข้ามาในมุ้งพร้อมกับคำพูดหยอกล้อเหมือนเล่นกับเด็กว่า น่ารักน่าชังน่ารักน่าชัง แล้วก็ตามด้วยน้ำเสียงดุดันว่า ลูกกู กูจะมาเอาลูกกูคืน ตาโง่ซึ่งเป็นผู้รู้กับหลานชายอีกคน ได้ช่วยกันทำพิธีซื้อเด็กจากหญิงชราดังกล่าว โดยการเตรียมพิธีกรรม ต้องหาของทำพิธีมาให้ครบภายในเจ็ดวัน และของอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ เหรียญบาทเก้าเหรียญที่ต้องหาจากแม่ม่ายผัวตาย แต่ต้องไม่ตายโหงเก้าคน เรื่องราวดำเนินไปจากญาติผู้ใหญ่คนแรกที่ให้เหรียญมา แนะนำต่อกันไปเรื่อยๆ จนได้ครบแปดเหรียญ และเหรียญสุดท้ายได้จากพยาบาลที่พบกันโดยบังเอิญที่ขนส่ง ในที่สุดการทำพิธีก็สำเร็จ ตั้งโง่ผู้ทำพิธีกล่าวกับแม่เด็กว่า เด็กจะต้องเจอเคราะห์เก้าครั้งในชีวิต ถ้าผ่านไปได้ก็รอด พอถึงเวลาเก้าขวบ ให้บวชเณร และให้เก็บเหรียญพกติดตัวเด็กไว้ จนกว่าจะบวชพระ เวลาผ่านไป ครอบครัวยังคงพบเจอหญิงชราออกมาตามทวงเด็กอยู่เป็นระยะ สร้างความกังวลใจให้ครอบครัวอยู่ตลอด เมื่อครบอายุเก้าขวบ ก็ได้เข้าบวชเณร หลวงปู่หลวงตาต้องช่วยกันสารพัดวิธี เพื่อที่จะช่วยเหลือเณรให้รอดชีวิตไปให้ได้ หลังจากบวชได้ไม่นาน วันหนึ่งเณรก็ตกจากบันได โดยมีคนเห็นว่ามียายแก่แปลกหน้าคนหนึ่งเป็นคนผลัก อุบัติเหตุครั้งนั้น กลายเป็นแค่จุดเริ่มต้นการบาดเจ็บ ในทุกๆปีช่วงวันเกิด ก็จะเกิดอุบัติเหตุเสมอๆทำให้ไม่กล้าออกจากบ้านในช่วงวันเกิด เวลาผ่านไปจนอายุครบบวช ในวันที่บวชเป็นพระเรียบร้อย ขณะก้าวออกจากอุโบสถ พระก็ได้หันหน้าไปทางต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เห็นร่างหญิงชราคนเดิม แต่รอบนี้มาในสภาพแต่งตัวเรียบร้อย ผมหวีและมัดเรียบร้อย ก้มลงกราบ แล้วก็หายไป หลังจากนั้นเรื่องแปลกๆก็หายไปหมดจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มวิเคราะห์กันในวันนี้ ผมต้องขอย้ำกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นทุกครั้งว่า เรื่องราวที่เราจะพูดถึงนี้ ให้ถือเป็นกรณีศึกษา เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นอุทาหรณ์ ดังนั้นชื่อและรายละเอียดต่างๆ ขอให้ถือเป็นเรื่องเล่า เป็นสิ่งสมมุติขึ้นทั้งหมด อย่างแรกเลยที่ผมได้ฟังรู้สึกว่ามีความประทับใจที่รู้สึกว่าคุณโอ๊ตเป็นคนมีบุญจริงๆ แม้ชีวิตเหมือนจะมีเคราะห์กรรมบางอย่างติดตามมา ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลา แต่ก็มีทั้งตาโหง หลานชายตาโหง มีทั้งครอบครัวรวมถึงหลวงปู่หลวงตาเมตตาคอยช่วยเหลือประคับประคองกัน จนมีชีวิตรอดมาจนถึงวันบวช และอยู่มาได้จนถึงปัจจุบัน ในเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ คล้ายตำนานหนึ่งที่เรียกว่าผีพรายฝากเลี้ยง จริงไม่จริงก็ลองฟังกันดู เรื่องผีพรายฝากเลี้ยงเป็นเรื่องของคุณแม่ที่ตั้งท้อง แล้วเสียชีวิตในน้ำ แต่ด้วยความรักความเป็นห่วงลูก อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีแบบมนุษย์ปกติ จึงตามหาคนที่ใจบุญมีเมตตา ส่วนใหญ่จะเป็นคู่สามีภรรยาที่ไม่มีลูก แล้วมาปรากฏตัวให้เห็น อาจจะมาในฝัน หรือมาในร่างที่ไม่น่ากลัว เพื่อฝากฝังลูกให้ช่วยเลี้ยงดู ซึ่งกล่าวว่าการฝากเลี้ยง มักจะมาพร้อมกับสัญญาบางอย่าง เช่นว่าจะฝากเลี้ยงเจ็ดปี หรือจนบวชเรียน แล้วจะมาเอาลูกคืน ลักษณะเด็กมักจะมีความพิเศษคือน่ารัก เลี้ยงง่าย และมีความผูกพันกับน้ำเป็นพิเศษ หรือมีผิวที่ดูเย็นกว่าเด็กปกติ ถามว่าทำไมต้องทำเช่นนั้นก็มีเหตุผลหลายอย่าง เช่นว่า เป็นเพราะความรักของแม่ที่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดี เพราะว่าภพภูมิของตนนั้น ทุกข์ทรมาน หนาวเหน็บ จึงยอมฝากลูกให้กับมนุษย์ เพื่อให้ลูกได้รับความรักความอบอุ่นมีชีวิตแบบคนปกติ และบ้างก็ว่า เพื่อให้ลูกได้เกิดมาสร้างกุศล เพื่อส่งกลับไปให้แม่ ซึ่งถ้าลูกได้บวช อาจจะคาดหวังว่าบุญนั้น จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของมารดาได้ และได้ไปเกิดในภพที่ดีขึ้น หรือบ้างก็ว่า เป็นการนำลูกไปฝากไว้กับครอบครัวที่อาจเคยมีกรรมร่วมกันในอดีตชาติ ซึ่งครอบครัวนั้นเคยเป็นหนี้บุญคุณกับตน การรับเลี้ยงจึงถือเป็นการชดใช้กรรมต่อกัน ถ้ามาวิเคราะห์ในเรื่องราว ที่กล่าวว่าบ้านแม่ใหญ่เหมือนจะอยู่กลางน้ำหรือริมตลิ่ง เพราะพูดถึงเลนโคลน แต่ไม่รู้ว่าเป็นช่วงที่แม่คุณโอ๊ตได้อาศัยอยู่ที่นี่เวลาก่อนตั้งท้องหรือเปล่า ซึ่งถ้าใช่ก็น่าจะดูเป็นไปได้มากทีเดียว เพราะผีพรายก็อยู่ใกล้กับน้ำ บ้านที่ใกล้น้ำย่อมมีโอกาสเจอผีพรายฝากเลี้ยงมากกว่า และสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าเข้าใครมากขึ้นไปอีกก็คือวันที่บวชพระ แล้วเห็นสภาพหญิงชรา ที่แต่งตัวดูเรียบร้อยสุภาพ ผมถูกจัดแต่งหวีมาอย่างดี จากเดิมที่สภาพน่ากลัว หัวงอกผมฟู กระเซาะกระเซิง อาจจะเป็นเพราะผู้เป็นแม่ได้รับบุญกุศลจากการบวชของลูก และสามารถหลุดพ้นจากภพภูมิที่กักขังตนเองได้ ไปอยู่ในภพภูมิอื่น จึงหายตัวไปไม่มาปรากฏตัวอีก
และอีกส่วนที่ดูเป็นไปได้ก็คือฉากที่ตาโง่พยายามเค้นถามคนเป็นแม่ว่าได้ไปตอบรับอะไรผีมันหรือเปล่า เพราะในเรื่องผีพรายฝากเลี้ยง เวลาผีนำลูกมาฝาก มักจะกำหนดเงื่อนไข หรือระยะเวลาที่จะกลับมาเอาลูกคืน เช่นถ้าไปตอบรับ ตอบตกลงว่า เออเจ็ดปีก็เจ็ดปี นั่นหมายถึงไปยินยอมให้เขามาเอาลูกคืนเมื่ออายุเจ็ดปี แต่เมื่อคนเป็นแม่ยืนยันว่าไม่ได้ตอบรับอะไรกับหญิงชรานั้น ตาโง่ก็ดูออกจะโล่งใจ ฟังไปก็รู้สึกว่าชีวิตมันมีความหมายมากจริงๆ เพราะกว่าจะผ่านแต่ละเหตุการณ์มาได้ มันยากลำบากเกินกว่าเด็กคนหนึ่งจะรับไหว บางทีก็ทำให้นึกไปว่าเมื่อเกิดยากขนาดนี้ การมีชีวิตอยู่ก็ยากขนาดนี้ แล้วชีวิตที่มีอยู่เนี่ย อะไรคือความหมายสูงสุดของคำว่าชีวิตกันล่ะ เราเกิดมาเพื่อทำอะไรกันแน่ หรือในความยากลำบากนี้ จะเพียงแค่โตมาเพื่อใช้ชีวิต หาอยู่หากิน มีความสุข มีเงินทอง มีครอบครัวที่ดี แค่นั้นจริงๆหรือ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับท่านผู้ชม วันนี้เลยจะมาวิเคราะห์หลังเรื่องเล่าในแนวพุทธ คุยกันในประเด็นนี้ วันนี้อาจจะออกแนวสัจธรรมความจริงที่ฟังแล้วเจ็บปวด แต่ก็เป็นความจริงของชีวิต ถ้าชีวิตที่เกิดมาของท่านผู้ชมหลายๆท่าน ก็เกิดมาได้อย่างยากลำบาก หรือต่อสู้ชีวิตมาอย่างลำบากเหมือนคุณโอ๊ต ท่านผู้ชมลองคิดสิครับ ชีวิตที่ได้มายากขนาดนี้ จุดหมายของชีวิตแท้จริงจะเพียงแค่ประสบความสำเร็จ มีเงินทอง มีครอบครัวการงานดี หรือเกิดมาเพื่อทำบุญกุศล หรือเกิดมาแค่เพื่อรับกรรมแค่นั้นจริงหรือไม่ เพราะในท้ายสุด อีกไม่นานเวลาผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี คนรุ่นเก่าจากไป คนรุ่นใหม่ขึ้นมาต่างคนต่างค่อยๆหายไปทีละคนทีละคน เช่นนั้น ชีวิตที่ดิ้นรนกันมาผ่านความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยมา มันมีค่าแค่นี้ใช่ไหม เหมือนใบไม้ใบหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาให้มีชีวิตช่วงหนึ่ง แล้วเหี่ยวแห้งร่วงโรยไป
ผมเคยได้ฟังคำพระหลายท่าน ท่านกล่าวว่า เกิดมานั้นเพื่อสร้างบุญบารมี ผมยอมรับครับว่า ครั้งแรกฟัง ไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นจริง เพราะไม่เข้าใจว่าจะสร้างบารมีไปทำไม พอวันหนึ่งถึงได้เข้าใจว่า จริงๆ แล้วชีวิตนั้น มันคือส่วนหนึ่งของธรรมชาติจิตใจที่ถูกสร้างขึ้น โดยมีแรงขับเคลื่อน คือความปรารถนา นั่นคือต้องการสุข ไม่ต้องการทุกข์ ตราบใด ใจยังไม่ได้สองสิ่งนี้อย่างสมบูรณ์ ก็จำเป็นต้องเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อมาเติมสองสิ่งนี้ให้มันได้ แต่โลกใบนี้ถ้าเรามองดูดีๆแล้ว จะพบครับว่า ความสุขเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ได้มายาก เติมเท่าไหร่ก็ไม่เคยเพียงพอกับใจ ส่วนความทุกข์นั้นกลับมีมากมายนับไม่ถ้วน จึงมาเห็นว่าโลกใบนี้เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเติมเต็มความปรารถนาสองอย่างให้ใจได้จริง
จึงต้องเกิดแล้วตายเล่า ซ้ำไปซ้ำมา จนใจจะยอมรับความจริงได้ว่า ชีวิตที่เกิดมาได้เรียนรู้นำไปสู่การยอมรับความจริงได้นี่เอง คือบารมีที่แต่ละชาติค่อยๆเก็บมา ค่อยๆเห็นความจริงไปทีละนิด สูญเสียแล้วสูญเสียอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก วันหนึ่งก็ต้องหยุด วันหนึ่งก็ต้องยอม เพราะโลกใบนี้ถูกสร้างขึ้นมา ให้สุขไม่เพียงพอ แต่ทุกข์มีมากเหลือเกิน ทุกอย่างของโลกย่อมตั้งอยู่ในความเสื่อมเสมอ ไม่มีความจีรังยั่งยืน พอมาเห็นจุดนี้จึงเข้าใจ มันยากจริงๆ กับการที่จะเห็นความจริงได้ เพราะแต่ละคนต่างมีความรู้สึกว่าโลกใบนี้ เป็นชีวิตจริงของตนเอง พยายามสร้างทุกอย่างให้ความสุขสบายเกิดขึ้นแก่ชีวิต แต่แล้วทุกสิ่งที่ทำมาก็จะถูกพรากไปด้วยกาลเวลาเสมอ สิ่งที่คิดว่าเป็นชีวิตจริง แต่เพราะอะไรมันจึงหมดไป สิ้นไป ถ้าเราได้สังเกต แต่ละวันแต่ละปีผ่านไป ทุกคนจะผ่านกับเรื่องที่ต้องพรากจาก ไม่ว่าวันหนึ่งต้องพรากจากกับสิ่งของที่เป็นที่รัก หรือว่าคนที่รัก หรือสิ่งที่พอใจ เพื่อนค่อยๆจากไป สัตว์เลี้ยงที่รักก็จากไป งานที่ดีจากไป สารพัดการจากลา แท้จริงธรรมชาติกำลังบอกกับเราว่า โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย มันคือของฉันต่างหาก ถ้าโลกพูดได้ อาจจะบอกเราอย่างนี้ แม่พรายที่จำเป็นต้องพรากจากจากลูก เพราะจำใจ แต่วันหนึ่งก็ต้องมาถึง แม้จะรักลูกมากเท่าไหร่ วันหนึ่งต่างคนก็ต้องต่างไปคนละทิศคนละทาง ลองคิดสภาพ ถ้าลูกต้องมาเกิดเป็นลูกของมนุษย์ แม่ยังจำความทุกอย่างได้ ยังจำความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกได้ แต่ก็ต้องจากกันไป ลูกไปเกิดใหม่แล้ว จะจำแม่ได้อย่างไรเหมือนคนไม่รู้จักกัน ถ้าเราเป็นแม่ ผมว่าความรู้สึกนี้มันทรมานมากจริงๆ กับสายตาที่ลูกมองมา แล้วทำเหมือนคนไม่เคยรู้จักกัน ทั้งที่แท้เคยอยู่ด้วยกัน อุ้มชูทนุถนอมกันมา สิ่งเหล่านี้สิ้นค่าไปในที่สุด พอกล่าวถึงทำให้ผมนึกถึงความเจ็บปวดทรมานของผู้หญิงคนหนึ่งในยุคพุทธกาลขึ้นมา เป็นเรื่องที่แม่คนหนึ่งเดินอุ้มลูกที่เสียชีวิตแล้ว เดินไปก็ร้องไห้ไปเหมือนคนเสียสติ อีกนิดเดียวก็จะเป็นคนบ้าแล้ว อุ้มลูกโซซัดโซเซไปถึงบริเวณที่พระพุทธเจ้าอยู่ พระพุทธองค์ตรัสให้นางไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดในบ้านที่ไม่เคยมีใครตาย ถ้าหาได้ให้นำเมล็ดพันธุ์นั้นมา แล้วพระพุทธองค์จะทรงฟื้นคืนชีวิตให้กับลูกของนาง เมื่อนางได้ยินเช่นนั้น จากความเสียใจกลับฟื้นคืนสติ มีกำลังใจวิ่งไล่ไปตามหมู่บ้านเพื่อจะหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดให้ได้ วันแล้ววันเล่าผ่านไป ก็ไม่อาจพบว่าบ้านใดครอบครัวใดที่ไม่เคยสูญเสีย สุดท้ายนางก็ประจักษ์ว่า ความสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดาของโลก ไม่อาจบังคับได้ จึงกลับไปหาพระพุทธองค์ ท่านจึงตรัสถามว่า เธอได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดมาแล้วหรือ นางก้มลงกราบแล้วทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ ข้าพระองค์ไม่สามารถหาเมล็ดพันธุ์ได้ เพราะทุกบ้านเรือนล้วนแต่มีแต่คนตายทั้งสิ้น พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า น้ำตาทั้งหลายที่รินออกมา เธอได้เคยสูญเสียเช่นนี้มาน้ำชาติไม่ถ้วน และจะยังต้องเสียใจต่อไป เพราะความสูญเสียนั้นย่อมเกิดซ้ำอยู่เช่นนี้ เพราะโลกเป็นเช่นนี้ ความพลัดพรากเป็นเช่นนี้ และจะเป็นไปอย่างนี้ในโลกไม่อาจหลีกพ้น แต่ความเศร้าเสียใจเหล่านั้น นี้ย่อมเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง จากคนที่โซซัสโซเซ ชีวิตหมดค่า หมดความหมาย ไม่รู้ว่าชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร ในนาทีวิกฤตที่สุด กลับเห็นความจริงและใจยอมรับความจริงนั้นได้ ถ้าเทียบกับคนยุคนี้ที่เห็นว่าโลกนี้เป็นจริงเป็นจัง ออกแรงสุดกำลังเพื่อจะต่อสู้ต่างๆ นานาให้ได้มา ให้ชีวิตมีความสุข สุดท้ายก็จะต้องหายไปหมด แปลว่าสิ่งที่เราทำมา ท้ายที่สุดก็ว่างเปล่า เหนื่อยเปล่า แล้วก็จะเกิดขึ้นมาอีก แล้วก็มาหาอีก เหนื่อยทุกข์ยากต่อไปอีก แล้วก็หายไป ซึ่งไม่พ้นคือความเสียใจ ซ้ำๆทุกๆ ครั้งที่เกิดขึ้นมา ดังนั้นมุมมองในแต่ละวันที่มาเห็นเรื่องราวต่างๆ ทั้งชีวิตตนเอง ครอบครัวสังคม ไปยันข่าวต่างประเทศ เห็นแล้วก็ให้สะท้อนใจ เห็นแต่การแข่งแย่งกัน เพื่อจะมีความสุข ในขณะที่โยนความทุกข์ไปให้คนอื่น ขาดความเมตตาแบ่งปันกัน ด่ากัน ฆ่ากัน ตีกัน ทำร้ายกัน เพื่อความสุขครู่หนึ่ง แล้วสุดท้ายอีกไม่กี่วันกี่ปี สิ่งเหล่านั้นก็จะสลายหายไปหมดคำว่าน้ำใจคนก็ร่อยหรอลงทุกที บางทีก็ทำให้ผมนึกถึงเกมออนไลน์สมัยก่อนที่เล่น จู่ๆก็มาเกิดอยู่ในแผนที่ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมา เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ในเกมมาสวมมาใส่ เอามาผลิต แล้วก็เกิดความอินในเกมว่านี่เป็นของเรา อันนั้นเป็นของเรา เป็นของดี เป็นของที่ตนเองมีแต่คนอื่นไม่มี มันอินไปกับเกม แต่สุดท้าย วันหนึ่งไม่มีอะไรไม่เลิกลาสิ่งเหล่านั้นก็ผ่านไป พอเห็นเด็กไล่ตีกันเพราะความอินเกม ย้อนกลับมาดูชีวิตจริงของคนในโลก ก็เห็นคนอินโลกเหมือนกับเด็กอินเกม ที่ทำเอาเป็นเอาตายต่อสู้กันเต็มที่เต็มกำลังทั้งชีวิต แต่ไม่ได้คิดว่าอีกไม่นานต้องจบลง ใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมครับ พุทธ ให้เรามองความจริงของโลกอยู่บ่อยๆ เห็นบ่อยๆ คิดบ่อยๆ ว่าความไม่จีรังยั่งยืนของชีวิต ย่อมเป็นไปเช่นนี้ วันหนึ่งก็ต้องทิ้งไว้กับโลก แม้จะได้มาอย่างยากลำบากที่สุด รักสุด หวงสุด ก็ต้องทิ้งไว้ แม้จะได้มาอย่างง่ายเท่าไหร่ก็ต้องทิ้งไว้ ท่านจึงกล่าวว่ามันเป็นของโลก มีอยู่ในโลก หมุนเวียนอยู่ในโลก ไม่ใช่ของของเรา ถ้าเป็นของเราเราต้องเอาไปได้ แต่เอาไปไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ของเราจริงๆ เหมือนชีวิตเกิดมาแล้วมาหวงดิน มาหวงทราย มาหวงสิ่งนั้นสิ่งนี้ โดยเดิมมันก็มีของมันอยู่แล้ว เราไม่มาเกิดมันก็มีของมันอยู่ ไม่ใช่ของเราเสียหน่อย แต่พอเรามาเกิด มันดันกลายเป็นของเรา พอวันจะจากไปเราเลยทำใจไม่ได้ ยังคาใจ เสียใจ เพราะยังคิดว่าเป็นของเราอยู่ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม วันนี้จึงนำเสนอแนวคิดทางพุทธ จากชีวิตที่ได้มายาก รักษาไว้ได้ก็ยาก สุดท้ายก็ต้องเสียไป กลายเป็นสัจธรรม เป็นธรรมะที่สอดแทรกให้ท่านผู้ชมได้รับฟังในวันนี้ เพื่อจะไม่เผลอใช้ชีวิตเกินขอบเขต พอใจในสิ่งที่ตนมีและหาได้ ช่วยเหลือเมตตาต่อคนอื่นเมื่อมีโอกาส มีความสุขพอประมาณในจุดที่จะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร สิ่งเหล่านี้ก็เป็นธรรมะง่ายๆ ที่จะฝากท่านผู้ชมในคลิปนี้ ตามสไตล์ทำไมพุทธ
หากท่านผู้ชมชอบแนวการคิดวิเคราะห์แบบทำไมพุทธ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกันได้เลย แล้วพบกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ